สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาก่อนจะไปเบิ่งลาวพัฒนานะครับก็ฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาดังต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาอันนี้ลาวพัฒนาวันที่ 21 นะครับ วันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับ 2566 นะครับ บน อันนี้เป็นชุดบนล่างนะครับ บนล่าง วิ่งรูด จะนี่5กับ0นะครับ จับคู่ 40 41 42 43 50 51 52 53 6 0 6 1 6 2 6 3 นะครับ อันนี้เป็นชุดตัวจับนะครับเนี่ย อันนี้เป็นชุดตัวจับ ชุดตัวจับมันสิคือกันอยู่ 53 50 60 นะครับ คือกันนะครับ ชุดตัวจับ หรือว่าถ้ามักหากะรูดหาตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ชุดตัวจับนะครับ ชุดตัวจับเพิ่นชุดตัวจับนะครับ หรือว่าสิมักตัวนี้ ตัวนี้ครับ ชุดตัวจับ มานี่มาเบิ่งชุดล่างก่อน ชุดล่างนี้ ได้8วิ่ง8นะครับ ล่างวิ่ง8 83 84 38 48นะครับ อันนี้ชุดล่างนะครับ มันมาเบิ่งชุด อันนี้เป็นชุด4ตัวนะครับถ้ามักก็ซื้อ ถ้าบ่มักก็บ่ต้องจัดนะครับ อันนี้ก็มักนำกันค่อยจัดนะครับ อันนี้หลัก10ล่างนะครับ หลัก10ล่างก็คือตัวนี้ครับ วิ่ง8นี่ครับ หลัก10ล่าง นะครับ อันนี้หลักร้อยหลักร้อยหรือ หลักหน่วยล่างกับหลักร้อยนะครับ ก็เป็น จะ3กับ4นะครับเนี่ยหลักร้อยเนี่ย หรือว่าหลักหน่วยล่างนะครับ บานหลัก10บนเนี่ยคือ5นะครับ5ตัวเดียวนะครับนี่ครับ หลักหน่วยมี4ตัว0 1 2 3นะครับ เป็นหลักหน่วย นะครับ เป็นหลักหน่วย0 1 2 3เป็นหลักหน่วยนะครับ ก็คือ ชุดล่างก็คือได้83 84เนี่ยนะครับ ล่างวิ่ง8นะครับ ก็คือได้ไปกลับก็คือ4ตัวนะครับ บานนี้หลักร้อย หลักหน่วยล่างเนี่ยกับหลักร้อยบนเนี่ยมันสิอยู่กลับกันนะครับ ก็คือว่า อันนี้เป็นหลักร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักร้อยนะครับ หลักร้อย3กับ4นะครับ บานหลัก10บนเนี่ยก็คือ5นะครับ5บานหลักหน่วย หลักหน่วยก็0 1 2 3นะครับก็0 1 2 3นะครับ บาดนี้ หรือว่าสิมักชุดใดก็จัดในชุดนี้นะครับ สามตัวแล้วก็ถ้าสี่ตัวก็คือเอา 83 นี่ครับ 83 84 นี่ 83 84 นะครับ เป็นตัวใส่นะครับ มันก็สิมาได้สี่ตัวนะครับ สี่ตัว หรือว่ามักชุดอื่นก็จับใส่นะครับ หรือว่าถ้ามักนำอาจารย์นครเพ็ญก็จับใส่นะครับ อันนี้คือเฮ็ดเป็นชุดล่างนะครับ ชุดล่างบนนะครับ ของอาจารย์นครเพ็ญนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ก็วิ่ง 5 วิ่ง 5 มันไปเข้าอยู่ตัวแรกนะครับ บางพื้นที่เขาจะเอาสองตัวแรกนะครับ สองตัวแรกนี่คือหลักหน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน หลักหมื่นกับหลักแสนนะเป็นหลักหน่วยนะครับ เป็นเลขล่างนะครับ มันจะไปถืก 5 นะครับ แต่ว่าถ้าสากลหรือว่าถ้าทั่วไปก็เอาหลักร้อยกับหลักพัน หลักพันกับหลักร้อยนะครับ กับเป็นเลขล่างนะครับ เอาเป็นยังไง FC ได้เบิ่งแล้วนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ อันนี้คือว่าอาจารย์นครเพ็ญก็ทำมาเพื่อให้เป็นแนวทางนะครับ มาให้ FC ได้เบิ่งกันนะครับ ชอบด้วยกันค่อยจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไปนะครับ ก็เบิ่งหลายๆอาจารย์นะครับ คลิปมื้อแลงก็สิเอาคลิปต่อไปนี่ก็สิเป็นคลิปของจับคู่คี่ล่างนะครับ กับหลักสิบ ให้เบิ่งกัน แล้วก็สิจับในชุดล่างออกเป็นตัวเด่นไปเลยนะครับ แล้วก็จั่งสิเบิ่งชุดบนนะครับ หรือว่าสิเฮ็ดชุดบน 12 หางให้เบิ่งก่อน ก็ยังบ่ทันได้แน่นอนนะครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานอยู่นะครับ ให้กลับฮอดบ้านก่อนนะครับ อันนี้คืออัดคลิปในช่วงเฮ็ดงานนะครับ เอา ท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณ FC ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ อาจารย์นครเพ็ญกะขอให้ FC โชคดีนะครับ สวัสดีครับ